สวัสดีครับ ร้าน HP Superbike นะครับ หรือว่าร้าน สามร้อย Auto Bike นะ ร้านอยู่เพชรเกษม แปดสิบเอ็ด นะ มีสาขาเดียวนะครับ วันนี้ผมนำเสนอ Xmax สามร้อย ปี ยี่สิบเอ็ด นี่คันนี้อยากนำเสนอมากๆ เพราะซื้อมาจากคนพื้นที่นะฮะ รู้ประวัติหมดนะครับผม รถไมล์หมื่นเดียว ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์หมื่นเดียวจอดแอร์ตลอดนะ กิฟกิฟนะครับ ผมทำใหม่ก็มีล้อ ยางใหม่นะครับ ล้อน้ำเงิน Powdercoat นะ จัดทรงโหลดหน้านะครับ มีชิลทรงแบทแมนนะครับ นี่ชุดสีเดิมศูนย์นี่สภาพเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ดูดูท่อผ่าหมกคอเลต ยางหน้าหลังใหม่หมดนะครับ นี่โช้ค Profender Flat Series นะฮะ แล้วก็คันนี้มีกองเลดมานะครับผม รถมีข้างมาอย่างเดียวนะครับ เป็นท่อผ่าหมกนะ เดี๋ยวฟังเสียงกัน เช็คไมค์ดูดู รถมือเดียว ซื้อจากเจ้าของทุกคัน นี่ เครื่องแน่นๆ แล้วก็ไล่น็อตเลสทั้งคัน ลืมบอกเข้ามาดูอีกที ไล่น็อตเลสหมดนะครับ นี่ ลองดูนะ นี่ไล่ไป น็อตเลสทั้งคันนะ คันนี้กริบมาก ย้ำว่ากริบมาก แทบไม่ต่างจากมือหนึ่งนะครับ รถสามปีไม่หมื่นเดียวเนี่ย ตก ปีละ สองพัน กว่าโลเองนะ ยังไงฝากติดตามนะครับ ดาวไม่แพงนะครับคันนี้ ไม่สะดวกมาคอดูรถก่อนเท่านะครับ ไม่ว่าจะซื้อจากช่องทางไหน ยังไงก็ต้องวิดีโอคอลดูคันจริงก่อนนะครับผม ไม่ใช่ดูแค่คลิปที่เรานำเสนอนะ คอดูคันจริงก่อนโอนจองนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ